สวัสดีครับ เพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน สำหรับวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับ วันนี้ มาแก้มือกันครับน้ำก็เพิ่มขึ้นมาอีก นิดหน่อยนะครับ สภาพหมายก็ มีลมโชยมานะครับ ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดเท่าที่ควรนะครับ ก็มีแสงแดดเล็กน้อย มีเมฆฝน ครึ้มๆนิดๆ ก็สภาพวันนี้จะเป็นอย่างไร จะแก้มือได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงลองติดตามรับชมกันครับ สำหรับสภาพหมายวันนี้นะครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ก็ จากเมื่อวานก่อนครับ ยังไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมานี้น้าๆเขามา ตกปลากันหรือไงไม่รู้นะครับ ก็เห็นมี ราวสำหรับคันเบ็ดหน้าดินอยู่ ก็ยังไงก็ลองชมกันดูครับกับสภาพหมายวันนี้ครับ น้ำขึ้นมาริม ตลิ่งนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูครับสำหรับสภาพหมายวันนี้ ยังไง เตรียมอุปกรณ์กันนิดนึงครับ ระดับน้ำค่อนข้างลึกมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ โอ้โห วันนี้เราใช้คันระยะ39กัน ระดับน้ำก็น่าจะประมาณเกือบ3 เมตรครับ มาเหยื่อกันไปนิดนึง น้ำลึกเกือบ3 เมตรครับตอนนี้ ช่วงครั้งก่อนเรามาน้ำลึกประมาณ2 เมตรครับ ตอนนี้ขึ้นมาอีกเป็นเมตรเลยครับ น้ำขึ้นเยอะมาก ก็เริ่มเห็นเม็ดชายน้ำขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ยัง ไม่กินเหยื่อนะครับ รู้สึกว่าจะมีปลาเข้ามาเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา9 โมงแล้วครับผม จากการที่ลงเหยื่อไป 2-3 เม็ดครับผ่านมาประมาณ15 นาที ยังนิ่งสนิทอยู่เลยครับ ก็คงจะต้องลุ้นกันน่าดูแล้วครับ วันนี้ จะมีผลงานให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ถึงการตอกแล้วครับ จะจมหรือจะถอน ตอกแป๊บเดียวเงียบไป ตอกแป๊บเดียวเงียบไปเลยครับ น้ำเริ่มนิ่งขึ้นแล้วครับตอนนี้ เช็คเหยื่อกันหน่อยครับ เช็คเหยื่อกันหน่อย เหยื่อหมดไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลย ใช้วิธีการตกไม้ตายเบาครับ ยกขึ้นมานิดนึง ถอนหรือเปล่า ยังไงครับยังไง เมื่อกี้อยู่2ข้อสีครึ่งตอนนี้ ขยับมาเป็น4ข้อสีนิดๆแล้วครับ ปลาเล็กคงจะเข้ามากินเหยื่อครับ ทำให้ทุ่นขยับขึ้นมา 9:20 น.ยังเงียบอยู่ครับปลาไม่เข้าครับ ทุ่นก็มีอาการเล็กน้อยครับ ยกครับยก 9:45 น.ทุ่นมีการตอกเล็กน้อย ยกขึ้นมา1ข้อสี10 โมงแล้ว ยังนิ่งอยู่เลย ครับช่วงนี้ก็ฝนตกปรอยๆครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนกันตกเป็นบาลานซ์นะครับ ตั้ง5ตก1ตก2แล้วแต่สภาพพื้นน้ำครับ ทุ่นมีอาการตอกครับยกขึ้นมา ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ โอ้โห ครับ ปลาหมานตัวแรกของเราครับโอ้โหไซส์เล็ก ปล่อยไปนะครับตัวนี้ ยังไม่จมครับ จมแล้ว แต้มที่2ครับ ก็ยังชั่วหน่อย เก็บเป็นเฉลย อีก10 นาที 11 โมง รอบก่อนเราก็มาถึงที่นี่ประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ปลาก็เข้าช่วง 11 โมงถึงเที่ยงตอนนั้น วันนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับ ตอกครับมีอาการตอก ยกขึ้นครับ ยกขึ้น3ข้อ ตอกเบาๆลง2ข้อ จมหรือเปล่า ยังครับ จมไหม ยังไม่จม จมแล้วครับจมแล้ว โอ้โห เป็นปลาแต้มที่3ครับ 11:10 น.บรรยากาศก็ยังอึมครึมอยู่นะครับวันนี้ แดดหายไปไหนหมดแล้วมีแต่เมฆ ฝนประปรายครับวันนี้ ครึมๆ ตอกครับตอก เบาๆจมหรือเปล่า ตอกครับเบาๆครับตอกเบาๆครับ 11:30 นปลานิลยังไม่เข้าครับวันนี้ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า นาน รอตั้งนานไม่เข้าเลย บรรยากาศก็อึมครึมครับวันนี้ แสงแดดไม่ออกเลย ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เที่ยง 10 นาที ตอนนี้ใช้วิธีการตกรังครับ ไม้ตายเบา ก็ไม่ได้ผล บาลานซ์ก็ไม่ได้ผล ปลาเล็กกวนเยอะครับ อันนี้ไม่เข้าเลย อะไรเอ่ย เกี่ยวมาครับ โอ้โห มาทีละสองตัวครับ มาทีละสองตัวครับ กินหนึ่งตัว เกี่ยวหนึ่งตัว อะไรจะปานนั้น กินหนึ่งตัวครับ เกี่ยวมาหนึ่งตัว มาพร้อมกันสองตัว ครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกลงมาครับ เหยื่อตกลงไปผิวน้ำ ปลาแก้วก็รุมเลยครับ ฝนตกเยอะเลยครับตอนนี้ เที่ยง 35 นาทีครับ ช่วงนี้ฝนลงมาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดีครับที่ไม่มีลมครับ อากาศท่ามกลางสายฝนก็เย็นสบายครับตอนนี้ ปลาก็ไม่กินครับ เที่ยง 40 นาที ฝนก็ตกประมาณ 10 นาที ก็ยังชั่วนะครับ ฝนเริ่มซาลงบ้าง น้ำก็นิ่ง ปลาก็ยังคงไม่กินเหยื่ออยู่ครับ ช่วงนี้ออกหมายค่อนข้างยากหน่อยครับ น้ำแต่ละหมายก็คลื่นเยอะ ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่ โดนครับ นะ มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ โอ้โห มีไซส์สวยครับ มีไซส์สวยมาแล้วครับนะ มาแล้ว นิลไซส์สวยครับ นาๆ ครับ ไซส์สวยครับ มาครับ กินตอนฝนตกครับ สุดยอดเลย อ๋อ ลากขึ้นไปไหน อ้าว จมไปตอนไหนไม่รู้ ฝนลงหนักอีกแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ โดนนะครับนะ โอ้โห ปลาเล็กอีกแล้วครับผม ฝนลงอีกแล้ว บ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว 2 โมงเราจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ย บ่ายโมง 35 นาที วันนี้ปลานิลไม่ค่อยเข้าครับ ปลาแก้วกวนเยอะ ก็มีปลาเล็กกินเหยื่อครับ จมวัดไม่ติด จมก็ลงไม่หมด จมขนาดนี้ยังไม่ติดครับ น้ำลึกครับ ประมาณ 3 เมตรได้ ปลากินก็วัดไม่ติด ปลาเล็กเยอะ ปลาแก้วเยอะครับวันนี้ ไม่น่าจะใช่ปลานิลแล้วครับอย่างนี้ จมก็ยังไม่ติดอีก จะเอาอะไรครับ กินอย่างนี้ครับ ปลานิลครับ ครับ นะฮะ สำหรับผลงานวันนี้ครับ ปลานิลครับ สามตัว ไซส์สวยหนึ่งตัว ปลาเล็กสองตัว ก็พอได้ทอดอยู่ครับวันนี้ ก็ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ตามหาปลานิลวันนี้ไม่เจอ ก็มีไม่กี่ตัว คงจะต้องเว้นระยะไปสักพักครับ น้ำขึ้นเยอะ รอให้น้ำลดลงกว่านี้สักหน่อยค่อยมาใหม่ครับ สำหรับหมายนี้ปลานิลก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร ครับ นั่นนะ สำหรับปลานิลก็ไซส์สวยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยเข้าครับ ปลาไม่ค่อยเข้า เพราะน้ำขึ้นมาจนถึงขอบตลิ่งเลยครับ ต้องเว้นช่วงไว้สักระยะหนึ่ง ยังไงไว้ค่อยมาแก้มือกันใหม่ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ FC น้าๆ นักตกปลาทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังคงมีอยู่ ยังไงแล้วต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างครับ อย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามชมการตกปลาหมายธรรมชาติด้วยคันชิงหลิว กันในคลิปต่อๆ ไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด